สวัสดีค่ะ ช่องสุพรรษาพาเพลินนะคะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เรามากินตำตีนใส่ขนมจีนค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า วันนี้ผักก็จะมีผักชี บ้านอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าผักชีเนาะ ผักชีค่ะ ภาษาไทย แล้วก็ผักครอสนะคะ วันนี้ไม่เน้นผักค่ะ นี่ค่ะ เส้นข้าวปุ้น อุ้ย ซื้อมา พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พี่ เส้นข้าวปุ้น บุ้ย อันนี้ว่าข้าวปุ้นสดเด้อจ้า บ่แม่นข้าวปุ้นซาว เอ้ย บ่แม่นข้าวปุ้นแห้ง โอ้ย มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ไฟกะดับ มา มาพี่น้อง มาซุมกัน มากินนำกันเด้อ แซ่บคัก แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บผู้เดียวนี่แหละ ตำเองกินเองจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้า ตำตีนไก่ วันนี้ใส่ขนมเส้นด้วยนะคะ เอาแม่นสิบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้ ใส่ทั้งหมกพริกสดทั้งหมกพริกแห้งจ้ะ ผักชี ซื้อมาแต่หลายมื้อบ่ได้กินจักเทื่อ มากินกันเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ ผักคอสค่ะ ซื้อตีนไก่มาครึ่งโลนะคะ มากินนำกันพี่น้อง มากินกับน้องสุคนงามเด้อจ้ะ แซ่บคัก ตีนไก่เพิ่มคอลลาเจนค่ะ แซ่บ กินเมื่อไหร่ก็แซ่บค่ะ เว้าทั้งไทยทั้งลาวอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่า FC เพิ่นก็มีคนไทยคนลาว ย้านเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องก็เว้าทั้งไทยทั้งลาวหั่นล่ะ แซ่บๆ เด้อ แซ่บ วันนี้ไปซื้อกับข้าวตุนไว้ ไม่อยากออกไปบ่อยๆ ค่ะ ทีแรกนึกว่าไม่เผ็ดค่ะ พอเริ่มชิม โอ้ เผ็ดเหมือนกัน ใส่ทั้งพริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็พริกสด แต่ว่า วันนี้คืออยากจวดมาก ส่วงเลย ได้กับข้าวกับปลา มานั่งกินนำกันเด้อพี่น้อง ไปกันกินกัน คันฝนตกบ้านนอกเฮาก็สิโอเคติล่ะ อากาศเย็นสบายดีเด้อจ้ะ มื้อนี้ฝนตกบ่พอไฟหันมาดับอีก โอ้ย ฮ้อนว่าซั่นอยู่บ้าน ดับบักโดนหนึ่ง ก็เลยออกไปซื้อกับข้าวซ้ำ กลับมา ไฟติดคือไคอยู่ ว่ามันสิดับจักโมงเนาะวะ ซักผ้าไว้กับผ้าหนึ่งแห้งอยู่ ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งนี่แหละพี่น้อง ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิตก ยามมื้อเช้าละแดดจ้าอยู่ ยามมื้อแลงมา บ่ายๆ มา กำลังสวดมนต์อยู่ในห้องพระ ฝนตกบักคัก แล่นลงเกือบตกบันได ย้านฟ้าวหลาย ขอโทษเอฟซีเด้อ คันกินแล้วมันบ่สุภาพจ้ะ เพราะว่ากินตีนไก่เนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กิน มาซอยกินแน่พี่น้อง มาช่วยน้องสุคนงามกินหน่อยค่ะ <laughs> กินมือบ่ค่อยเก่งแหม จับเส้นข้าวปุ้นแล้วบ่ค่อยได้จักเทื่อ ผู้ลางคนเพิ่นกินแล้วเพิ่นซาวเอา ซาวเอา คราวเดียว แต่ว่าเฮานี่ ซาวบ่ได้จักเทื่อ วันนี้ซื้อตีนไก่มาครึ่งโลค่ะ แต่ไม่ทำหมด แบ่งไว้ ว่าสิลองเฮ็ดอัน น้ำยาขนมจีน แต่ทันได้กล้าเฮ็ด ย่านมันกินบ่ได้ <laughs> FC ท่านไหนที่มีเทคนิคการทำน้ำยาขนมจีนอร่อยๆ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ สู่จะได้รู้ว่าทำแบบไหน ว่าเคยทำครั้งหนึ่ง ถามว่ามัน กินได้ไหม มันก็กินได้แต่ว่าสู่อยากให้มันแบบ ทำยังไงให้มันแซ่บให้มันนัว อย่างนี้ประมาณนั้น อยากให้มันแบบนัว เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราต้องต้ม ใส่ปลาร้าอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย วันนี้แบบ ไม่ใหญ่มาก เล็กๆ เผ็ดมากค่ะ เผ็ด เริ่มอิ่มละ <laughs> น่าจะไม่หมด โอ้ย เผ็ดจริงๆค่ะ เหมือนมันจะไม่เผ็ดแต่ว่า สูตรตำพริกละเอียดเหมือนพริกมันจะน้อยแต่สูตรตำละเอียด ก็เลยแบบ เผ็ดนิดนึง <laughs> เผ็ดจริงๆค่ะ FC นี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ มีอายุขัยยืนยาว ทำธุรกิจการค้าการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มีเข้ามา ถึงจะมีคนชมน้อย แต่สุก็ดีใจนะคะ สุคนนี้ยินดีแล้วก็ชอบที่จะทำแบบนี้นะคะ ถึงจะไม่มีใครคนดูผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นพันก็แล้วแต่นะคะ ก็คือแบบว่าเราก็มีความสุขที่เราได้ทำนะคะ ก็คือได้แบ่งปันสิ่งแบบให้ FC ได้ดูกันนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาติดตามสุทั้งช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลิน แล้วก็แฟนเพจสุขกายสบายใจ และแฟนเพจสุหรรษาพาเพลิน ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้ความเอ็นดูเมตตา ถึงจะมีจำนวนผู้ติดตามไม่มาก แต่สุก็ยังดีใจนะคะ ที่ยังมีคนเข้ามากดติดตามนะคะ ก็ขอฝาก FC ทุกท่านนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ